สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ นี่ค่ะเห็ดเช้านี้ไปเอาเห็ดนะคะ ลูกชายย่าหนิงก็ไปเอาเห็ดที่สวนยางนะคะ นี่ค่ะ เห็ดโคนนะคะ ออกเยอะมากนะคะ เมื่อวานนี้ได้สามกิโลนะคะ นี่ก็ประมาณสองกิโลค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ จูมจูมทั้งนั้นเลยนี่ค่ะ ออกที่สวนยางนะคะ ฤดูเห็ดโคนออกนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห มีแต่รุ่นขนาดนี้เลยนี่ นี่ เราจะ อ่า นึ่งไว้อัดไว้ก็ได้นะคะ นี่ล้าง ล้างแล้วก็นึ่งอัดเลยนะคะ เห็ดโคนนะคะ อัดไว้กิน ตอนที่เห็ดหมดนะคะ ตอนที่เราอยากจะกินเห็ดนะคะ แล้วก็จะผสมกับเห็ดละโงกด้วย จะอร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ
นี่เหม็นตาบ่มี
เป็นเห็ดโคนที่ออกตาม สวนเลยนะคะ
น่าเห็นเลย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ นี่ค่ะย่าหนิงนึ่งเห็ดแล้วก็จะอัดเห็ดนะคะ ตอนนี้จะอัดเห็ดค่ะ วิธีการอัดเห็ดนะคะ อ่ะ จะอัดใส่ถุงนะคะ ทำร้อนๆนะคะ อัดเห็ดที่ก็ทำร้อนๆเหมือนกันกับหน่อไม้นะคะ ต้องรีบทำค่ะ รีบทำร้อนๆ รอให้เย็นไม่ได้นะคะ เห็ดเสียนะคะ เราจะต้องทำร้อนๆนะคะ นี่ก็จะได้สองถุงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราจะใส่สองถุงนะคะ ใส่สองชั้นนะคะ ถุงจะใส่สองชั้น ค่ะ ทำแบบร้อนๆรวดเร็วเลยนะคะ นี่ค่ะ รัดยางก็สองชั้นนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทำแบบรวดเร็วเลยนะคะ รวดเร็วเลย เร็วที่สุดได้ยิ่งดี เพราะให้มันความร้อนยังเหลืออยู่นะคะ จะต้องให้ความร้อนเหลืออยู่ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ